ตัวอย่างใหม่ธี่หยดสองมาแล้วครับผม
สามปีที่ผ่านมาไอผีนั้นมันอ่อนแรง แดกได้แต่ทารกแรกเกิด
โอ้
ฉันเชื่อว่ามันต้องกลับมา
ธี่หยด <laughs> รอนะครับภาคนี้ต้องมันแน่นอนทุกคนจากแอคชั่นนี่คือแบบว่าต้องมันแน่ๆเออ
ตะพวงอ่ะเป็นปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกชื่อในสยามมันหนีไปอยู่ที่ดงขโมดถ้าหาตัวมันเจอเราอาจได้ร่องรอยของอีผีชุดดำนะ
ปอบเลี้ยงปอบฤทธิ์เยอะนักนะมึง
ว้าว
ดงขโมดเนี่ยเป็นดงผีห่าป่าอาถรรพ์กินคนไปที่นั่นก็เหมือนสู้กับผีทั้งกองทัพ
ลุงยักษ์ออกไล่ล่าแล้วอะ
ข้างในนั้นมันจะมีผีจริงๆเหรอหมอเสน
ถ้าไม่ตายห่าซะก่อน เดี๋ยวก็ได้เห็นเป็นบุญตา
มันมารอต้อนรับเราแล้วใช่ไหมจ๊ะ
กลางวันมันแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริงแน่
โอ้